สวัสดีครับผมสิทธินันท์มริทองครับจากช่อง NJ Story นะครับวันนี้มีคำถามหนึ่งน่าสนใจมากๆเลยเขาถามว่า พนักงานมีกลิ่นตัวที่รุนแรงเราจะสามารถจัดการปัญหานี้ได้อย่างไร คำถามนี้ถูกโพสต์ในกลุ่มของ เอช อาร์ นะครับเพื่อหาเพื่อนๆ เอช อาร์ ด้วยกันเนี่ยมาช่วยกันตอบคำตอบเนี่ยหลากหลายมากเลยบางคนก็บอกให้ เอช อาร์ ไปรักษาตัวเองก่อนไปคิดอย่างนั้นได้ยังไงอะไรแบบนี้นะทุกคนแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปดีๆจากช่อง NJ Story นะครับสำหรับใครชื่นชอบคลิปแนว เอช อาร์ ก็สามารถไปดูที่ playlist มนุษย์เงินเดือนต้องรู้ได้เลยนะครับทุกคนโอเคพร้อมแล้วไปกันครับโอเคครับทุกคนก็สำหรับเรื่องเรื่องนี้นะครับมาจากโพสต์โพสต์นี้เลยครับอยู่ในกลุ่มของ เอช อาร์ นะครับก็เขาตั้งโพสต์เลยพนักงานเป็นโรคกลิ่นตัวเหม็นเน่ารักษาไม่ได้จะจัดการอย่างไรดีครับ โอ้โหก็เดือดนะทุกคนเขาบอกเลยว่าคือโพสต์มาเนี่ยข้อมูลอาจจะยังไม่ครบถ้วนแต่ว่าในคอมเมนต์เนี่ยคนที่เข้ามาคอมเมนต์ให้ความคิดเห็นกันเนี่ยก็เดือดเลยครับโอ้โหทำไมต้องแบบดูถูกพนักงานด้วยกลิ่นตัวเหม็นเน่าเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ ก็จริงๆผมก็ไปนั่งค่อยๆอ่านนะครับค่อยๆอ่านก็มีทั้งความเห็นที่แบบเออค่อยๆคุยกันสิหรือว่าก็ให้เขาไปรักษาสิหรือว่าแนะนำเรื่องของเอ่อสบู่ดับกลิ่นกายอะไรต่างๆก็หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ที่ดีนะครับบางคนก็ไปต่อว่าคนนี้ก็คิดว่านะคนนี้เป็น เอช อาร์ เพราะอยู่ในกลุ่มนี้ว่าให้ เอช อาร์ ไปรักษาก่อนเลยไปว่าพนักงานแบบนี้ได้อย่างไรนะครับปรากฏว่าพอพี่เขาเริ่มมาไล่ตอบผมไม่มั่นใจว่าเขาน่าจะอายุเยอะกว่าผมหรือเปล่าก็ปรากฏว่าเป็นอย่างนี้ครับทุกคนโรคโรคนี้นะครับชื่อนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูชื่อโรค โรคนี้นะครับเขาเรียกว่า ที เอ็ม เอ ยู นะ ที เอ็ม เอ ยู ไตรเมทิลอะมินูเรียเออผมอ่านถูกไหมเนี่ย ไตรเมทิลอะมินูเรีย เป็นโรคทางพันธุกรรมโรคหนึ่งนะครับให้ดูลักษณะของโรคนะฮะลักษณะของโรคเนี่ยก็คือเขาจะมีความผิดปกติของการเผาผลาญอาหารเวลาเรากินอาหารเข้าไปถูกไหมฮะแล้วมันจะมีการเผาผลาญแล้วก็จะมีการ หลั่งเอนไซม์ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับเป็นความผิดปกติของเอนไซม์ที่ชื่อว่า Flavin Containing เนาะอ่ะผมเรียกย่อๆว่า เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม โอ สาม แล้วกันเออ เอฟ เอ็ม โอ สาม แล้วกัน คือตัวเนี้ยมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนไตรเมทิลรามินนะครับ ที เอ็ม เอ ให้เป็นไตรเมทิรามินออกไซด์ได้คือปกติถ้ามนุษย์ทั่วไปกินอาหารเข้าไปเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนไอตัว ที เอ็ม เอ เนี่ยให้เป็น ที เอ็ม เอ โอ ได้แต่ว่าโรคนี้ทำให้คนคนนั้นไม่สามารถที่จะเปลี่ยน เปลี่ยน ที เอ็ม เอ เป็น ที เอ็ม เอ โอ ได้นะครับก็จะทำให้ไอตัวไทเมทิรามีนเนี่ยที่มันไม่ได้ถูกเปลี่ยนนะครับไม่ได้ถูกย่อยหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ได้มีการทำปฏิกิริยาเนี่ย ไอตัวเนี้ยมันจะถูกขับออกมาทางเหงื่อทางปัสสาวะหรือว่าทางลมหายใจ ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นเหมือนปลาเน่า ปลาเน่าเลยนะทุกคนผม แล้วก็โอกาสที่ในการเกิดกลิ่นหรือว่าโรคนี้ค่อนข้างน้อย พบได้น้อยมาก หมื่นคนเจอสักหนึ่งคน หรือว่าแสนคนเจอสักหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ย และที่สำคัญก็คืออะไรรู้ไหมทุกคน โรคนี้ครับ มันไม่เป็นอันตรายกับอวัยวะของร่างกาย แล้วมันทำให้มันไม่มีการเขาเรียกว่าอะไรวิจัยที่มากพอ หรือว่ามีการหาทางรักษาที่สะดวกง่าย คือมันไม่ได้เป็นจุดสนใจหรือว่าเป็นความสำคัญของมุมมองของแพทย์ เพราะว่าร่างกายยังทำงานได้ปกติดีอยู่นะครับ ยังมีชีวิตยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แต่มีความแตกต่างคือส่งกลิ่นเหม็นเหมือนปลาเน่าออกมา จากลมหายใจ จากเหงื่อ จากปัสสาวะ จากเอ่อของเหลวที่ออกมาจากร่างกาย อันเนี้ยมันคือสิ่งที่เกิดขึ้น ดังนั้นไอ้สิ่งเนี้ยครับ มันไม่ได้ส่งผลต่อร่างกาย แต่มันไปส่งผลกระทบต่อจิตใจ และที่สำคัญที่สุดคือโรคนี้ครับ ยังไม่มีทางรักษาครับ ไม่มีทางรักษาแบบหายขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน อ่ะ ทีนี้ผมก็ไปเสิร์ชงานต่างๆมาให้ แล้วก็ลองดูว่า เอ๊ะ เขามีวิธีการรับมือกับโรคนี้ยังไงนะ เขาบอกว่าอย่างแรกครับ ให้หลีกเลี่ยงอาหารที่จะปล่อยไอสารตัวนี้ ก็พวกไข่แดง ถั่ว เนื้อแดง ปลา ก็ถ้าหลีกเลี่ยงหมดนี่ ก็ทานเนื้อสัตว์ไม่ได้ ทานถั่วไม่ได้ ทานได้แต่ผักนะมั้ง ผมไม่มั่นใจนะครับ แล้วก็อาหารอื่นๆที่มีโคลีนนะครับ หรืออีกแนวทางนึงก็คือกินยาปฏิชีวนะ ตามคำแนะนำของแพทย์นะ ก็เขาจะมียาบางตัวที่ไปฆ่าเชื้อโรค แต่ว่าให้การกินยาปฏิชีวนะเนี่ย มันจะส่งผลกระทบกับร่างกายส่วนอื่น และไม่ได้หายขาด เท่าที่อ่าน research ของงานต่างประเทศมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะหายไปประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือบริโภคอาหารเสริม ทานกัมมัง หรือว่า copper chlorine โรฟิริน อ่านถูกไหมเนี่ย เอ่อ ใครที่ดูถึงตรงนี้นะ ผมขอ ขอบอกไว้นิดนึงย้ำเลยนะ อันเนี้ยเป็นงานที่ยังไม่ได้มีการสนับสนุนทางการแพทย์ อ่านอ่านมา search มาให้ดูว่า เออ มันมีแนวทางแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะรักษาหรือทำอะไรก็ตามเนี่ย ผมแนะนำว่าให้อยู่ใต้การดูแลของแพทย์ทั้งหมดก่อนนะครับ และอันต่อมาครับก็ให้ตัดต่อ ดี เอ็น เอ เออ ก็เป็นวิธีการรักษาขั้นสูง ตัดต่อ ดี เอ็น เอ แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายในการรักษาที่ค่อนข้างแพง แล้วไม่มั่นใจว่าในเมืองไทยยังสามารถทำได้หรือเปล่า อาจจะต้องไปเดินทางไปถึงต่างประเทศ เพื่อปรับไอ้ตัวที่มันมีปัญหาครับ ให้มันสามารถย่อยและไม่ต้องขับออกมาเป็นเหงื่อ ที เอ็ม เอ เนาะ ให้มันกลายเป็น ที เอ็ม เอ โอ ให้ได้นั่นเอง นี่ก็เป็น เอ่อ แนวทางการรักษานะครับ บางคนก็อาจจะมีการให้กินยาคู ยาคูวันละสองขวด ซึ่งมันยังไม่มีผลการรับรองทางการแพทย์ที่มากพอนะ ผมก็เลยให้ข้อมูลได้ไม่ค่อยชัดเจนประมาณนี้ก่อนละกัน อ่ะ อันนี้คือมุมมองของการรักษาของโรคนี้นะครับ ทีนี้มาดูมุมมองของ เอช อาร์ บ้าง ในการจัดการของ เอช อาร์ เนี่ยมันก็ต้องเข้าเป็นเป็นตัวกลาง เพราะว่าพนักงานไม่ได้ทำอะไรผิด ผมบอกนะ พนักงานไม่ได้ทำอะไรผิดครับ ไม่มีใครเกิดมาแล้วอยากเป็นโรคถูกไหม เขาก็มีหน้าที่ของเขาทำงาน แล้วเขาสามารถทำงานได้ คุณรับเขาเข้ามาแล้ว เขาทำงานได้ตามหน้าที่ แต่มันมีโรคบางอย่างที่ส่งผลกระทบต่อเพื่อนร่วมงานนะฮะ สิ่งที่น่าจะ อันนี้มุมมองผมนะ อาจจะไม่ได้ตอบแบบถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะมีมุมมองที่ดีกว่านี้ก็ได้ หนึ่งเลยครับ ก็ต้องไปรักษาตามคำแนะนำของแพทย์ ก็ต้องไปหาแพทย์แหละให้หมอเขาช่วยดูนิดนึงว่า เออ โรคนี้มันต้องทำอะไรบ้าง ก็ปฏิบัติตามคำแนะนำนะครับ สอง ให้ทำความเข้าใจกับเพื่อนร่วมงาน แน่นอนครับ เขายังต้องกลับมาทำงานอยู่ หรือคุณอาจจะจัดสถานที่อะไรต่างๆเนี่ย ก็คือหาแนวทางทำงานร่วมกันนะฮะ จัดสถานที่ให้เหมาะสมหรือเปล่า หรือว่า เอ่อ มีอุปกรณ์ป้องกัน เช่น มีแมสให้ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ขำนะ แต่ว่า เอ่อ มันต้องหาทางนะครับ ยังไงก็ต้องหาทางอยู่ร่วมกันนะ อันนี้คือแนวทางที่หนึ่ง แนวทางที่สองเนี่ย ผมไปเสิร์ชจากงานของต่างประเทศ เขาจะมีกลุ่ม กลุ่มเนี้ยครับ ที่เป็นโรคเนี้ย ที เอ็ม เอ โอ เนี่ย เขาก็จะรวมกลุ่มกันเพื่อให้กำลังใจกัน เพราะว่ามันไม่ได้มีผลกระทบทางกาย แต่มีผลกระทบทางจิตนะครับ ทางใจ ส่วนใหญ่ที่เขาทำกันก็คือเขาจะไปหางานที่ทำคนเดียว ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับใคร เช่น ขับรถบรรทุกใหญ่ในต่างประเทศนะครับ รักษาความปลอดภัย งานส่งเอกสาร เอ่อ แต่ถ้าปัจจุบันเนี้ยก็มีอีกแนวทางหนึ่งก็คืองานที่สามารถ work from home ได้ หรือว่างานที่สามารถ support จากระยะไกลได้ การเป็นผู้ช่วยทางโทรศัพท์ การ list รายงานต่างๆ ผมว่าก็เป็นแนวทางที่ดีนะ ถ้าสมมุติบริษัทมีตำแหน่งนั้นๆ หรือหาตำแหน่งงานที่เหมาะสมให้เขานะครับ แล้วโรคนี้ยังไม่ถูกจัดเป็นความพิการนะฮะ ก็ยังเป็นโรค แต่ว่าเป็นโรคที่มีผลกระทบกับผู้คนรอบข้าง สุดท้าย ข้อเสนอสุดท้ายก็คือเสนอแพ็กเกจ ถ้าสมมุติว่าบริษัทไม่ไหวแล้วจัดการไม่ได้ ไม่สามารถนู่นนี่นั่น ก็เสนอแพ็กเกจชดเชยครับ แล้วก็ค่าตกใจ แล้วก็ต้องผมแนะนำนะ คุณควรมีเงินขวัญถุงอะโบนัส หรือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไร แบบ ให้กำลังใจเขาอะเพิ่มเติมรวบรวมเงินก็ได้ แล้วก็ให้เพิ่มอีกสัก สองสามเดือน สี่เดือนก็ยังได้เลยนะครับ แล้วถ้าสมมุติเขาทำงานได้ดีนะ แล้วไม่ได้มีปัญหา ก็พูดคุยกันแล้วตกลงกัน มันสามารถทำได้ แต่แนวทางสุดท้ายเนี่ยไม่แนะนำนะครับ ในมุมของผมนะ ก็พยายามหาทางอยู่ร่วมกัน แล้วก็ทำงานด้วยกันดีกว่า และสุดท้ายนะครับ ในมุมของ เอช อาร์ เนี่ยจบละ ในมุมของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะทุกคน อยากจะให้มีความเข้าอกเข้าใจกันให้มากขึ้นนะครับ เราเข้าใจแหละว่าการส่งกลิ่นเนี่ยมันทำกระทบต่อเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้าง แต่ว่าผมเล่าให้ฟังเล็กๆแล้วกัน เอ่อ เป็นทริคนะ ปกติพวกคุณ เอ่อ พวกคุณ ปกติทุกท่านนะครับ ดู ดูที่ผมดู ดูผมอยู่นะ ได้ใช้น้ำยาซักผ้าไหมผมถามนี้ก่อนได้ใช้น้ำยาซักผ้าไหมเวลาเราซักผ้าครับถ้าสมมุติเราใช้แค่กลิ่นกลิ่นเดียวเนี่ย มันจะหอมแค่ครั้งแรกคุณสังเกตไหมมันจะหอมว่าโอ้โหหอมจังเลยพอคุณใช้กลิ่นเนี้ยซ้ำไปเรื่อยๆสองเดือนสามเดือน คุณจะไม่ได้กลิ่นกลิ่นนั้นอีกเหตุผลก็คือจมูกของเราเนี่ยมันเริ่มจำกลิ่นนั้นได้แล้วมันจะไม่มีความรู้สึกว่ามันหอมแล้วเหมือนกันครับถ้าสมมุติว่าเป็นกลิ่นแบบเนี้ยแล้วเราอยู่ร่วมกันเนี่ยนานๆนานๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะ จริงๆก็ไม่อยากจะพูดขนาดนั้นนะแต่ว่ามันก็จะมีความชินขึ้นมานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเข้าอกเข้าใจกันให้มากนะครับทั้งคนที่เป็นแล้วก็คนที่อยู่รอบข้าง ให้กำลังใจกันนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะให้เนื้อหาและข้อมูลได้จบประมาณเท่านี้ผมไม่มีทางออกให้นะครับก็เป็นข้อเสนอความเห็นของผมเองเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันใต้คลิปดูนะครับผม
ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องราวทั้งหมดนี้สุดท้ายนี้นะครับทุกคนเรื่องแบบนี้นะครับโรคแบบนี้ไม่มีใครอยากเป็นครับ ผมบอกอีกครั้งเลยนะย้ำเลยนะโรคแบบนี้ไม่มีใครอยากเป็นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นแล้วเนี่ยเราเราก็ต้องเข้าใจเข้าอกเข้าใจเห็นใจกันให้มากนะครับเข้าใจเขาแล้วก็พยายามปรับตัวเข้าหากันนะฮะเขาไม่ผิดนะทุกคนเกิดมาไม่มีใครอยากเป็นโรคนะครับทุกคนก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับถ้าเจออะไรก็ให้กำลังใจกันเข้าใจกันมากๆนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับให้กำลังใจผมด้วยนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปดีๆจากช่อง NJ Story ครับขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ